แน่นอนครับว่าเป็นธรรมเนียมเนอะของผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะเป็นสายบันเทิงและสายการเมืองสายบันเทิงเนี่ยเขาเปิดฉายาไปแล้วดาราต่างๆเนอะเมื่อวานวันนี้เนี่ยทางสายการเมืองเขาก็เปิดมาเลยโดยวาทะแห่งปีครับนั่นก็คือผมทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเรื่องของวาทะที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเคยพูดเอาไว้ตอนที่ได้รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีก็เป็นคอมมิชเมนต์นะครับเป็นคำสัญญาที่นายกมอบให้ส่วนนายกรัฐมนตรีครับคุณเศรษฐาทวีสิน ได้ฉายาว่าเซลแมนสแตนชินครับคุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับได้ฉายาว่ามาเฟียละเหี่ยใจ คุณพี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยครับได้ฉายาว่ารองทองคุณทวีสอดส่องครับได้ฉายาทวีสอดไส้ครับแล้วก็ท่านสุทินคลังแสงครับได้ฉายาพลิกถิ่นสู่ดาว ส่วนฉายาของรัฐบาลปี 2566 นั่นก็คือแกงส้มผลักรวม ก็คือน่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลก็มีการพลิกขั้วกันไปมานะครับนั่นก็คือเหมือนกับ พรรคก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งนะฮะโดนแกงนั่นแหละก็คือโดนไม่ให้ร่วมรัฐบาลเลยนะครับแล้วก็มีการไปจับมือนะครับรวบรวมเสียงข้างมากจนสามารถตั้งรัฐบาลโดยแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็ดันคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในส่วนของฉายาที่น่าสนใจนั่นก็คืออย่างเช่นท่านนายกรัฐมนตรีตอนได้รับตำแหน่งเนี่ยท่านก็เดินสายไปพูดคุยเจรจากับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนและบริษัทใหญ่ๆในระดับโลกให้มาลงทุนในประเทศไทยนะครับ อีกทั้งเสนอโปรเจกต์อย่างเมกะโปรเจกต์อย่างเช่นโปรเจกต์ Land Bridge ที่ดึงดูดนักลงทุนมาทำเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะครับในส่วนของคุณทวีนะครับแน่นอนครับว่าจริงๆเนี่ยของคุณทวีเนี่ยถูกจับจ้องมาเนื่องจากว่ามันเกิดช่วง เหตุการณ์สำคัญนั่นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเดินทางกลับมาในประเทศไทยในรอบหลายสิบปีซึ่งไม่เคยมีใครคิดว่าท่านจะเดินทางกลับมาและก็เกิดปรากฏการณ์การกลับมาในวันที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินครับซึ่งได้รับเสียงสนับสนุนจากสวจนสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้หลังจากที่พรรคก้าวไกลและพรรคร่วม ฝ่ายค้านเดิมเนี่ยพยายามสู้นะครับถึง2ครั้งแต่ก็ไม่สามารถที่จะฝ่าด่านสวไปได้และครั้งนี้นะครับเมื่อคุณทักษิณกลับมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากครับถึงความ กฎระเบียบต่างๆของกรมราชทัณฑ์ซึ่งกรมราชทัณฑ์เนี่ยทางท่านทวีสอดส่องเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลอยู่เรียกว่าเป็นตำบลกระสุนตกเลยสำหรับเรื่องของการดิวครั้งนี้อาจจะพูดถึงกันแบบตรงไปตรงมานั่นนะครับคุณทักษิณอาจจะถูกมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากว่าณคดีตอนนั้นที่คุณทักษิณเนี่ยได้โดนคดีคนที่มาพิจารณากลับกลายเป็นฝั่งตรงข้ามของคุณทักษิณนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับมุมมองต่างๆแต่อย่างที่ผมเคยพูดออกไปนะครับว่า แล้วไง <laughs> นึกออกปะ <laughs> คือเวลามันผ่านไปทุกวันทุกวันทุกวัน อีกไม่กี่วันนะครับ ระเบียบใหม่ต่างๆเนี่ยคุณทักษิณก็สามารถกลับมาได้แล้วนะแต่ว่ามันเป็นการคุมขังนอกเรือนจำจะไม่ใช่การพักโทษเนาะมันจะคนละแบบกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มงวดของการคุมขังนอกเรือนจำเนี่ยก็จะต้องมีกล้อง CCTV ดู 24 ชั่วโมง แต่ก็ไม่ใช่คุณทักษิณ ท่านเดียวนะที่ได้รับ การ เข้ากฎเกณฑ์นะครับ ก็มีนักโทษไปกว่าหมื่นคนเนี่ยที่ได้รับการผ่อนผันในลักษณะกฎเกณฑ์แบบนี้เช่นเดียวกันเนาะก็เอาเป็นว่าถูกใจฉายารัฐบาลหรือไม่นะครับหรืออยากจะให้รัฐมนตรีท่านอื่นมีฉายาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง Spark Update ด้วยเนาะในปีหน้าต้องบอกว่าเราจะมีรายการเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับก็คอยติดตามเนาะ